สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรักฟ้าชอบเล่นเกมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เกมตั้งแต่ตอนที่เราโหลด คือไม่รู้เกมอะไร เพราะว่า อะไรเนี่ยดาร์ดาร์ดาร์ดสองอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ เราก็จะไปดูกันเลย แต่เรามาชอบที่ เอ้ย ไม่ใช่ชุดนี้ เราชอบชุดนี้มาก และเราจะเก็บนั้นไม่ได้ชุดนี้ ฉันต้องได้ เข้าใจไหม ไปเลย นี่ไม่ได้ซื้อตัวอะไร เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ ผีเสื้อสีฟ้าไม่ครบ ซึ่งตัวนี้นะคะ บอกเลยว่า เหมือน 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 ตัวละครใน Home Sweet Home Survive เลย ไม่ได้เล่น เพราะว่า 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 ไม่รู้ วันนี้ก็จะมาเล่นหนึ่งตา เพราะว่ายังเล่นไม่เก่ง แต่ถ้าฝึกได้แล้วนะคะ ก็จะมาเล่นหลายๆตาเลย ดูกันเลย โอ้ย มาก็ จะไม่โกรธ จะไม่โกรธ โชดโชดโชด ไป ฉันจะไปข้างหน้า หน้า หน้า โห เมื่อกี้แบบ อืม เล่นไม่กี่ตาครับ ทำไม เอา ว้าว อยากเกิดแต่ไม่อยากเกิด อยากเกิดไม่อยากเกิดอะไร ตัวนี้เป็นตัวที่น่ารักมากๆ ตัวเริ่มต้น แล้วตัวที่สองหลังจากตัวนี้คือแบบสวยมาก ฉันจะเก็บตัวเด็ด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 มาถึง อื้อ อย่างนั้นแหละ ว้าว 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 ฮ่า เสียวมากๆ อุ้ย อุ้ย เกือบ วู ไปเลยอ้า กางเกงในโผล่ โอ้น่ารักมากๆเลยครับ อ่ะเล่นอีกทีหนึ่งเก็บไปเรื่อยๆเราจะลองเก็บอันนี้นะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ รู้สึกว่าเล่นหลายตามาก เดี๋ยวตอนจบ จะบอกว่า น่ากลัวแค่ไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันว่ามันจะน่ากลัว มันมันน่ากลัวตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันน่ากลัวเพราะว่า เราทำไม่ได้สักทีไง แต่ถ้าเราทำแบบนี้นะคะก็จะ ก็จะมาเลย คือ อืม <gasps> อู้นี่ไงมาแล้วจ้า ว้าวไม่ไม่ไม่ เมื่อกี้รอดได้ไง ก็ไม่รู้ เก็บไปเลยจ้า ไปเก็บไปเลยจ้า ว้า ไม่นะ ฉันนั้นเสียใจ เมื่อไรฉันจะมาดูว่ามันเสียใจ เดี๋ยวจะเล่นอีกตาหนึ่งนะคะแล้วก็จะจบเลย อาจจะไวนิดนึงเพราะเล่นไม่เก่ง เรายังไม่ได้เล่นภาคหนึ่งนะคะเขาบอกว่ามีภาคหนึ่งด้วยแต่ มันโหลดในคอมได้นะคะแต่ในมือถือโหลดไม่ค่อยได้นะคะเดี๋ยวเราจะลองไป โหลดเขาสอนวิธีโหลดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองโหลดมาเล่นดูนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะก็ไปดูเขาเล่นมันโรงเรียนก็จะกว้างกว้างกว้างกว่า นี่คือภาคสองโอ้โห แบบ แคบ แต่บอกเลยว่า มันดูแบบ สวยขึ้น สวยขึ้นยังไงรู้ไหมคือ คือตรงที่เอิมไอเนี้ยเอ้ยหมดแต่พูด โอเค เรามาดูความน่ากลัวกัน อ่ะเราจะลองเราจะมาเปิดกล้องนะคะแล้วก็จะบอกว่าน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก คือ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ นะครับ ตรงเนี้ย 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 มันน่ากลัวมาก ตรง ตรงที่มันมีโรงเลือดเนี่ย ก็ น่ากลัวสุดๆนะคะ บอกตรงๆว่าน่ากลัวมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย